ทำถ่านอัดแท่งง่ายๆ ใช้เวลาแค่3นาที ไปชมกันเลย
ขั้นตอนที่ 1 นำเศษถ่านที่เตรียมไว้ลงถังบดผสมถ่านได้เลย เจ้าตัวนี้สามารถบดถ่านและผสมแป้ง น้ำได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องตีบดละเอียดเศษถ่านก่อน บดผสมได้ครั้งละ 50-60 กิโล เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขณะที่ถ่านในถังใกล้หมด ก็สามารถปิดช่องเปิดถ่านด้านล่าง และผสมต่อได้เลยขั้นตอนที่
ขั้นตอน
2 ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่พอประมาณไม่ต้องเยอะแล้วก็ไม่น้อยไปนะคะ เมื่อเราใส่น้ำลงไปเราก็ผสมให้เข้ากัน อันที่จริงแล้วต้องใช้ไม้นะคะ ห้ามใช้มือเด็ดขาด ห้ามเลียนแบบช่างต้าเด็ดขาดนะคะ เพื่อความปลอดภัย พอน้ำกับถ่านเข้ากันได้แล้ว เราก็เติมแป้งมันสำปะหลังลงไปนะคะ แป้งตัวนี้เป็นแป้งกวาดพื้นนะคะ ทุกคน แป้งกวาดพื้นจะถูกกว่า ราคาจะอยู่ที่ 10-11 บาทต่อกิโลค่ะ อัตราส่วนผสมของทางเรานะคะก็คือ 10 ต่อ 1 ถ่ายเศษถ่าน 10 กิโลต่อแป้งมันสำปะหลัง 1 กิโลค่ะ และในขณะที่เราเติมแป้งลงไปนั้น ทำให้ถ่านที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้ แห้ง แล้วก็ควรเติมน้ำลงไปด้วยนะคะ น้ำจะใส่มากหรือน้อยเราไม่สามารถกำหนดได้ค่ะ เพราะว่ามันแล้วแต่เศษถ่านที่เราได้มา บางเจ้าก็มีความชื้นมามาก บางเจ้าก็มีความชื้นน้อย หรือบางเจ้าก็แห้งสนิทมาเลยอย่างเงี้ย เราต้องหมั่นตรวจเช็คด้วยตัวเองค่ะ ลองฟังเสียงเครื่องทำงานนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่โดยรวมแล้วไม่เสียงดังค่ะ ทำหลังบ้าน ไปหน้าบ้านก็ไม่ได้ยินนะคะ ผสมจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็นำไปใส่เครื่องนวดต่อเลยนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่แน่ใจเราก็ตักลงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งปล่อย เดี๋ยวมีติด เดี๋ยวมีอะไรอีก ตักลงไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ ลองเปิดเครื่องดูค่ะ สรุปแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะคะ รอบแรกก็ผ่านเลย แล้วเราค่อยเปิด บดผสมลงมาเลยค่ะ นวดได้พอประมาณแล้วเราก็เปิดเครื่องอัดต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อัดต่อกันเลยยาวๆค่ะ
ทำไมเราถึงเรียกว่าเป็นเครื่องอัดถ่านเต่าทอง 3in1 ก็เพราะว่ามี 3 ขั้นตอนอยู่ในเซตหนึ่งไงคะ บดผสมนวดอัดลงมาเป็น 1 2 3 สะดวกสบายง่ายรวดเร็ว 2 คนก็ทำได้ค่ะ และเรายังมีระบบตัดถ่านด้วยเซ็นเซอร์แสงนะคะ กำหนดได้เลยว่าจะเอาถ่านกี่นิ้ว และที่ทำให้ดูนี้ก็คือช่างเขาทำงานคนเดียวให้ดูนะคะ ทำคนเดียวก็ได้ 2 คนก็ดีค่ะ อัตราการผลิตของเครื่องนี้จะอยู่ที่ 1.5 ตันต่อวันนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าทางนวดหมดเราก็ปล่อยถ่านจากทางบดผสมลงมาต่อเนื่องได้เลยค่ะ และดูถ่านที่ออกมานะทุกคน เห็นควันไหมเอ่ย ร้อนมากแน่นมากค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ จะมาศึกษาดูงานก่อนก็ได้นะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครค่ะ หรือจะติดต่อมาที่เพจเครื่องอัดถ่านเต่าทองก่อนได้นะคะ ระหว่างที่รอนะคะ แล้วก็ไปส่องดูว่าถังตัวไหนใกล้หมดแล้ว เราก็เปิดเครื่องถังบดผสมจากข้างบนนั้นลงมาเครื่องนวด พอเครื่องนวดมันก็จะทำงานต่อเนื่อง แล้วก็อัดต่อเนื่องได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนี้ก็เชิญชมเลยนะคะ ว่าขั้นตอนการทำงานของเครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง เราจะไม่ทำให้มันเร็วค่ะ จะให้ดูว่าเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นยังไง
จะอีหยังละห้องเอ็กออด
ที่มีเสียงดังแก๊กๆตอนทำงานนี้ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะทุกคน ก็คือว่าเกลียวอ่ะมันไปสีกันกับกระบอกค่ะ แต่ตอนระหว่างที่จะทำสีช่างก็ได้เจียออกแล้ว พอไปติดตั้งให้ลูกค้าก็ไม่ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วนะคะ เครื่องที่เอามาเทสนี้ก็เป็นของลูกค้าจังหวัดนราธิวาสนะคะ ซึ่งเราไปส่งแล้วเมื่อต้นเดือนกันยายนนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจเครื่องเราสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้นี้นะคะ ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ